Always spinning my head. It don't even matter what you think you said. 'Cause I got my eyes on you watching. Make the wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ แล้วคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวนักเตะคลิปแรกใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เรามาเริ่มต้นด้วยนักเตะที่น่าสนใจมากๆนะครับผมใน patch แรกของเกมนะครับ ก็คือ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะฮะท่านผู้ชมในเวอร์ชัน Base Player หรือว่า Carry Over Player นะฮะ ค่าพลังเท่ากันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ์ดสีฟ้าหรือว่าการ์ดสีเทาแบบนี้นะครับ จะตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะฮะท่านผู้ชมถือว่านี่ขยับจากบอลทองมาเป็นบอลดำเลยนะฮะ แล้วตันสูงทีเดียวครับ เก้าสิบห้า นี่เป็น base player หรือ carry อย่างขนาดนี้ feature จะขนาดไหนครับท่านผู้ชมฮาแลนด์นี่เป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับ มาดูค่าพลังครับ ความสามารถในการยืนตำแหน่งเล่นเกมรุก เก้าสิบห้า เลยทีเดียวครับ ความสามารถในการควบคุมบอล การเลี้ยงบอล การเลี้ยงบอลที่ความเร็วต่ำอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ ก็เป็นสไตล์หน้าเป้าอยู่แล้วนะ finishing เก้าสิบเจ็ด ครับเวอร์ชันนี้แต่หม่งไม่ค่อยดีนะ แปลกใจเหลือเกินนะครับหม่ง เจ็ดสิบเจ็ด เท่านั้นนะไปทำอะไรมาเนี่ย <laughs> ทำไมค่าพลังการหม่งลดลงเยอะเลยนะครับ speed เก้าสิบแปด ครับ เป็นกองหน้าที่รูปร่างใหญ่แต่ว่า speed ดีครับ เก้าสิบแปด แต่ว่า speed ต้น เก้าสิบเอ็ด นะเวอร์ชันนี้ Kicking Power เก้าสิบเก้าครับท่านผู้ชมยิงแรง เก้าสิบเก้า โอ้โห จะโหดไปไหนครับ แต่ว่ากระโดดเนี่ย เอ่อจัมเนี่ย เก้าสิบเอ็ด นะ เออ แต่หม่งไม่ดีแต่โดดดีนะ ความแข็งแกร่งนะครับผม เก้าสิบห้า นะครับผมน่าจะล้มยากนะครับ แต่balance ไม่ค่อยดีนะ เจ็ดสิบห้า เท่านั้นนะครับ แล้วก็stamina ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ การใช้เท้าขวาก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ เกือบน้อยนะฮะท่านผู้ชม ส่วน skill เนี่ยก็เหมือนกับ PES สองพันยี่สิบ เลยนะฮะ มี สิบ skill เต็ม max นะครับ ก็มี skill หม่งนะฮะ chip shot control ด้วยนะครับ skill ยิงก็มี long range shooting กับ rising shot นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ acrobatic finishing first time shot skill กองหน้าตัวเป้าอ่ะมาครบครันนะครับ แล้วก็ playing style จะเป็น goal poacher แน่นอนครับ เรื่องแรกที่หลายคนคงจะอยากรู้ก่อนเลยก็คือ ต่างจาก PES สองพันยี่สิบ ยังไงบ้างเก่งมากขึ้นแค่ไหนยังไงนะฮะท่านผู้ชม อันแรกเลยก็คือนี่ฮะเราเห็นแล้วว่าสีบอลนะครับขยับขึ้นมาเป็นสีดำนะฮะเป็นบอลดำแล้วนะครับผมส่วนใน PES สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นบอลทองนะครับแค่บอลทองเนี่ยก็มีคนนิยมใช้มากมายแล้วนะฮะท่านผู้ชมถือว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น base player แล้วไม่มี feature ออกมาใน PES สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ base player บอลทองก็ยังมีหลายคนนิยมใช้อยู่นะครับท่านผู้ชมด้วยสไตล์การเล่นที่ หวังสกอร์ได้ดีนะครับผมจบสกอร์ได้ดีนะครับยิงดีนะครับยืนตำแหน่งดีนี่เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นสำหรับกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับแล้วเวอร์ชั่นนี้ออกมาเนี่ยเป็นบอลดำนะครับค่าพลังตันถึง เก้าสิบห้า เนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะครับแล้วก็เพิ่มความโหดขึ้นไปอย่างทวีคูณเลยทีเดียวนะครับแต่ค่าพลังบางอย่างก็ลดน้อยลงไปนะครับท่านผู้ชมผมรีวิวในเวอร์ชัน Carry Over Player หรือว่าการ์ดสีเทาแต่ว่าไม่ต้องตกใจไปนะ เอ่อ Base Player หรือว่า Carry ใน patch แรกนี้นะครับค่าพลังเท่ากันนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ต่างกันนะครับผมต่างกันแค่ในเรื่องของคุณสมบัติของการ์ดเท่านั้นเองนะครับผมก็คือเรื่องของความฟิตนะฮะแล้วก็การได้โบนัสเมื่อไปเล่นกิจกรรมนะครับแต่ว่าพูดถึงความสามารถแล้วก็ค่าพลังเนี่ยเท่าผมจะลองเปรียบเทียบในจุดที่แตกต่างกันเยอะพอสมควรสำหรับปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับใน สองพันยี่สิบ เนี่ย Haaland จะมีความสามารถในการยืนตำแหน่งหรือว่าวิ่งหาช่องวิ่งทะลุช่องนะครับผมเพียงแค่ แปดสิบห้า ครับ Offensive Awareness นะ แปดสิบห้า แต่สำหรับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด เวอร์ชันนี้นะครับเพิ่มมาอีก สิบ แต้มนะเป็น เก้าสิบห้า ครับโอ้โหตอบโจทย์กองหน้าตัวเป้าได้อย่างสมบูรณ์แบบนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องของเอ่อการจบสกอร์นะฮะจากเดิมนะครับ Finishing เก้าสิบสาม แต่ว่าตอนนี้ เก้าสิบเจ็ด ครับก็จบสกอร์คมขึ้นนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สะดุดตามากๆนะครับก็คือเรื่องของการยิงแรงครับ Kicking Power ใน PES สองพันยี่สิบ ที่เป็นบอลทองเนี่ยเตะแรง แปดสิบเก้า เท่านั้นนะครับแต่ว่าใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด บอลดำเนี่ยเตะแรง Kicking Power เก้าสิบเก้า เต็ม max นี่คือ Base Player นะฮะยังเตะแรงขนาดนี้ครับท่านผู้ชมแต่ว่า feature ก็คงไม่ได้แรงไปกว่านี้เพราะมันตันที่ เก้าสิบเก้า นะครับ โอ้โห perfect ครับท่านผู้ชมคือเอ่อจบสกอร์ดีแล้วเตะแรง เก้าสิบเก้า แบบนี้ครับแถมมี speed นะ speed เอ่อเก้าสิบแปด ครับท่านผู้ชมตัวใหญ่ที่ speed เก้าสิบแปด ครับใน PES สองพันยี่สิบ บอลทองเนี่ยเอ่อ speed เพียงแค่ เก้าสิบสอง นะก็ไม่ได้ช้าแต่ก็ไม่ได้เร็วขนาดนี้นะแล้ว speed ต้นก็แรงขึ้นครับแต่ Kicking Power ใน PES สองพันยี่สิบ ก็ เก้าสิบห้า อยู่แล้วเนาะก็ไล่เลี่ยกันนะครับผมอันนี้คือจุดที่ดีขึ้นนะสำหรับ Haaland นะฮะก็คือยืนตำแหน่งดีนะครับวิ่งหาช่องดีนะครับผมจบสกอร์ดีขึ้นนะครับ Kicking Power ยิงแรงสุดๆนะครับแล้วก็ speed ไวขึ้นครับมาดูจุดอ่อนครับจุดอ่อนที่ด้อยลงนะครับผมจากปี สองพันยี่สิบ ก็มีไม่กี่จุดนะเรื่องแรกแล้วก็คือการเล่นลูกกลางอากาศนะครับทำไม kicking เอ่อทำไม heading ถึง เจ็ดสิบเจ็ด เท่านั้นเนี่ยผมแปลกใจมากเลยใน PES สองพันยี่สิบ เนี่ยมง แปดสิบเก้า นะครับผมอันนี้มง เจ็ดสิบเจ็ด ถือว่านี่กองหน้านะกองหน้ามันบั๊กหรือเปล่า <laughs> จะจงใจหรือเปล่าหรือยังไงครับผม เจ็ดสิบเจ็ด ไปทำอะไรให้มีจังหวะไหนที่ทำให้ Haaland เนี่ยหม่งไม่ดีหรือเปล่าอ่าในในในชีวิตจริงนะครับทำให้ค่าพลังการหม่งลดน้อยลงแต่อย่างไรก็ตามครับ skill เขาก็ยังเหมือนเดิมนะก็มี skill heading สนับสนุนด้วยนะครับแล้วก็มี skill chip shot control long range shooting rising shot skill ก็ยังเหมือนเดิมจาก PES สองพันยี่สิบ นะครับท่านผู้ชมอ่ะ นั่นคือความแตกต่างหลักๆนะครับท่านผู้ชมดูครับ วิ่งหาช่องวิ่งชะลุช่องยืนตำแหน่งดีๆ ล็อกเข้าซ้ายตู้มเข้าไปตะข่ายแทบขาดได้นะครับ มาดูจังหวะนี้ครับ จังหวะบังจังหวะพลิกครับ ดูโยกนิดนึง ตูมเท้าซ้าย ดูดิ ยิงสะใจกว่าเดิมเยอะท่านผู้ชม โอ้โห ดู ขอให้ล็อกเข้าซ้ายครับ แล้วส่องเลยครับ ซัดเลยกดเลยแม่ยิงแรงขนาดนี้ครับ เก้าสิบเก้า แล้วมี skill สนับสนุนในการยิงพุ่งๆ อย่าง long range shooting ด้วยนะ หรือว่าจะยิงเหินๆอย่าง rising shot ด้วยครับ จังหวะพลิกครับ เข้าซ้ายแล้วตูมอีกทีหนึ่งอย่าปัดเนื้อ ดี เค อาร์ มือจะหักได้ <laughs> แม่แต่จังหวะนี้ยิงไปตรงตัวนิดนึงครับ ไม่ค่อยเข้ามุมเท่าไหร่ดูครับพลิกล็อกเข้าซ้ายตูมเข้าไปแม่ไปยิงตรงตัวซะงั้น แต่ยิงโคตรแรงครับ finishing ดีขึ้นเยอะนะ อืมใน PES สองพันยี่สิบ บอลทองอาจจะยิงไม่ค่อยเข้ากรอบเท่าไหร่นะครับ ในบางจังหวะนะฮะแต่ในเวอร์ชั่นนี้ ขอล็อกเข้าซ้ายแล้วตูมมายังไปยิงตรงตัว ดี เค อาร์ ครับ โมโหเลย แต่ว่าความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะครับท่านผู้ชม แต่จังหวะพลิกจังหวะ balance เนี่ยเหมือนเดิมนะ ก็ยังเป็นจุดอ่อนของเขาอยู่แล้วนะครับ คือเขาไม่ใช่นักเตะที่สไตล์ครองบอลน่ะ สไตล์ครองบอลหรือสไตล์พิ้วดีนะครับ balance น้อยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ ที่เป็นบอลทองแล้วนะครับ ดูฮะ ล็อกมาขอเข้าซ้ายก่อนตูมเข้าไปไปติดเซฟ ดี เค อาร์ หมดเลย แมตช์นี้
three nil for sure.
โอ้โห
He'll be fuming with himself
พยายามล็อกเข้าซ้ายไว้ครับท่านผู้ชม เพราะว่าเท้าขวาอาจจะยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยิงสะใจมากครับ
Find the control button on
มา จังหวะทำชิ่งแล้วอย่างเงี้ยดูหาช่องครับตูมเข้าไป ดี เค อาร์ ไม่ใช่แล้วครับ เปลี่ยนคนแล้ว เปลี่ยนทีมแล้ว
Some of the best matches
เนี่ยสะใจมาก
insisted on
แล้วถ้าดีใจดูดิ ถ้าดีใจแบบ
We've just seen a
น่าจะเป็นแบบเออโยคีเนาะที่แบบว่าเออดีใจแล้วมานั่ง นั่งจำศีลน่ะ นั่งบรรลุอ่ะ <laughs> เออแต่ว่าคล้ายๆกันนั่งเหมือนกันครับ ดูทำชิ่งครับ ดูทำชิ่งแล้วปล่อยบอลไหลแล้วตูมถ้าเต็มข้อเท้าซ้ายแบบนี้เนี่ยโอ้โหนี่โอลิเวอร์คานนะนะแล้วมีความแข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ รูปร่างใหญ่แล้วแข็งแกร่งดูครับปูโยกระแทกไม่ลงอ่ะ ขอให้ได้พลิกเข้าซ้ายนะ อันตรายสุดๆนะครับท่านผู้ชม นี่ขนาด base player carry ยังโหดขนาดนี้ครับ ถ้าฟีเจอร์ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห จะโหดขนาดไหนครับ น่าจะลดจุดด้อย ผมว่าถ้าฟีเจอร์ออกมาน่าจะ speed เก้าสิบเก้า อ่ะ คิดดู ดูดิ ปูโยเอาไม่อยู่ ดูดิ ตูม <laughs> โคตรสะใจจังหวะนี้จะโหดไปไหนครับ โอ้โห เติมเต็มสิ่งที่ทำให้เขาสมบูรณ์แบบมากขึ้นครับ ตูมเข้าไป นี่ว่ากันว่านักเตะคนที่จะเทียบเท่าระดับโรนัลโดกับเมสซี่ก็คือผู้ชายคนนี้นั่นแหละครับ ดูครับ อื้อหือตูมเข้าไปแล้วขอให้เข้าซ้ายนะ สะใจสุดๆนั่นถ้า feature ออกมาผมว่า speed เก้าสิบเก้า นะ นี่ดู นี่ล็อกเข้าขวาพลิกแล้วล็อกเข้าขวา โอ้โห นี่ขวาก็แรงนะ ดูฮะ ไม่ใช่ยิงขวาไม่เป็นนะ ดูพลิกครับ อื้อหือแตะแล้วยิงนิด จังหวะแบบลงตัวทีเดียว สุดยอด อะไรจะโหดขนาดนี้ แต่ feature เนี่ยคงต้องลุ้นหนักเหมือนกันนะ ล็อกเข้าซ้ายแหมติดเซฟ ใช่เสียดาย ถ้า feature ก็คงต้องลุ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าใน PES สองพันยี่สิบ ก็ไม่มี feature ออกมานะครับ ก็คงต้อง เอ่อรอให้เขาทำผลงานกับทีมชาติดีๆนะครับผมก็คงอาจจะมาในรูปแบบของทีมชาติ แต่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ คือเราอย่าไปยึดติดกับของเก่ามากเกินไปนะ ในรูปแบบเก่าๆ โดยอ้างอิงจากข้อมูลเก่าๆ มากจนเกินไปนะ เพราะว่าเกมมันก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม อาจจะเป็น fan choice หรือว่าอาจจะเป็น ในแพ็คอื่นๆนะที่ไม่ใช่แพ็คของสโมสร อย่ายึดติดกับของเก่าจนเกินไปนะครับท่านผู้ชมเราเล่นเกมเราก็คาดหวังนะครับสิ่งใหม่ๆที่มาทดแทนของเดิมๆเสมอถึงแม้ว่า PES สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นแบบ season update นะครับแต่ว่าก็คงมีลูกเล่นออกมาเยอะนะครับสำหรับแพ็คที่เราจะให้ได้เปิดกันนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น Iconic เนี่ยก็เป็นนักเตะปัจจุบันแล้วนะครับเพราะฉะนั้น feature ก็อาจจะมีในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปจากที่ผ่านมาก็ได้นะครับท่านผู้ชมเอออย่าไปยึดติดกับสิ่งเก่าๆเกินไปนะครับผมเราต้องคาดหวังในสิ่งใหม่ๆมากขึ้นนะครับเพื่อให้เกมนี้มันมีอรรถรสมากขึ้นเนาะ หลักการหรือวิชาการนะครับมันก็มีส่วนนะฮะแต่ว่าเอาไว้เป็นเรื่องรองนะครับผมเรื่องหลักก็คือประสบการณ์ตรงแล้วก็ความรู้สึกที่ได้สัมผัสจริงๆนะครับโอเคนะครับใครได้ลองเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมแล้วอยากให้รีวิวตัวไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
And all it needed was a touch. I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch. It was fully deserved. He gave it everything he had. Shot a goal! He was not deterred by that.